สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสาวบ้านนา
เป็นไงเขาใหญ่ฝนตกไหม
คึมเฉยๆเป็นไงที่บ้านลูกปืนใหญ่ถึงไหม
ไม่ถึงจ้าก็ไกลอยู่ นี้เรา
วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คงจะย้ำตัวเดิมอ่ะหลักสิบเป็นเลขคู่
อ๋อย้ำโค้งสุดท้ายเราเนาะเพราะว่าวันนี้30แล้ว
ครับผม
จ้า
หลักสิบเป็นเลขคู่468
ค่ะ หลักสิบนี้468จ้ะ
ครับ
468จ้ะ
ก็มี47 67 87
47 67 87จ้ะ
หลักร้อยก็เอาเลข4ใส่เลย3ชุดนี้447 467 487
447 467 487จ้ะ
ครับเลขวิ่งก็วิ่ง7กับ8ไว้เลยข้างบนยังไงก็รับ ทรัพย์แน่นอน
วิ่ง 7 7กับ8เนาะ
ทั้ง2ตัวนี้แหละ ครับผม
อันนี้ชุดบนใช่ไหมคะ
ครับผมชุดบน
จ้ะ จ้ะ
ชุดล่างยิงให้ชุดเดียวเลย4994
ล่าง4994จ้ะ
มีความเป็นไปได้นะไม่น่าจะออก2992กันไว้ก็ได้2992
กัน29เนาะจ้ะ
ครับผม
คือไปกลับด้วยนะ
ก็มีประมาณนี้แหละครับ
ค่ะโอ้อันนี้ก็ฟันให้แบบบนล่างเลยเนาะแยกให้เลยเนาะจะได้เล่นง่าย
ครับผมรับประกันนะ0กับ1ไม่มาแน่นอน
ๆ ไม่มาให้เห็นแน่ๆค่ะ
0ครับ มัน เลขทั้งหมด10ตัวมันเหลือ4 7 8ที่มันเด่นที่สุด
ค่ะ
ถ้า3ตัวมันมาตัวนี้ก็โอเคเลยแหละยังไงก็ฝากโต๊ะเต็งไว้
จ้ะ จ้ะค่ะ คือ
8 7
จ้ะ3ตัวคือ3หางเนาะ
ครับผม
จ้ะ2ตัวก็3หาง ก็ดูเอาโค้งสุดท้ายคือฟันย้ำให้แล้วแหละ เนาะ
ครับเพราะว่ายังไงก็โค้งแรกคลิปแรกกับคลิปสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมว่าตัวเลขไม่เปลี่ยนเลยมันไม่มีตัวอื่นจะมาใส่ได้แล้ว
ใช่ค่ะชุดแรกที่เราปล่อยเนาะก็ยัง
ครับ
ชนกันกับชุดที่นี่มาให้มาเนาะ มีกี่ตัวใน 1 2
ครับ 7กับ 8 ยังไงมาคู่กันแน่งวดนี้
ค่ะอ๋อ
มั่นใจครับ
จ้ะ แต่ให้จะให้ดูชุดเต็มอยู่หรอกคลิปแรกที่เราปล่อยต่องวดมันมี9ชุดเนาะ
ใช่ใช่ทั้งเลขคลิปแรกทั้ง เลขมีที่มาครับแล้วก็โค้งสุดท้ายให้
จ้ะ
FC ดูนะ
จ้ะค่ะ
ก๊อปเอาไปใช้งานได้เลย
จ้ะค่ะก็ตามนี้เนาะวันนี้วันที่30 แล้ว31
ครับ ครับ
1ไม่กี่วันก็
โชคดีแน่นอนครับ
ออกแล้ว ค่ะตามนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะคิดว่าน่าจะไม่ดังหรอกเนี่ยไอ้47 67 87แต่ว่า47ไม่แน่4774นี่ไม่แน่
ก็ถ้ามันตัวไหนมันดังมัน ซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ
จ้ะ
เน้นไปที่87อย่างเดียวเลยคือตัวเนี้ยเน้นมากเลย
ค่ะ จ้ะ87นี่เนาะ
ครับผมหลักหน่วยมันเด่นสุดก็คือเลข7เลย
ค่ะ
หลัก10ก็คือเลข8เลยที่มันเด่น
จ้ะ
จะถึงฝาก
อ๋อ
FC ที่มีทุน7กับ8เนี่ยวิ่งได้เลยยังไงถ้ามา2ตัวรับทรัพย์เลยแหละ
ค่ะตามนี้เนาะ ค่ะค่ะโอเคโอเคยังไงก็ได้เฮ
ครับ
ยกช่องเนาะยังไงก็ให้เป็นแนวทางให้พิจารณาเอา ค่ะ
ครับผม
จ้ะค่ะเอาดูแลสุขภาพนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง จะฝนก็ไม่ฝนจะร้อนก็ไม่ร้อนจะหนาวก็ไม่หนาว
ก็พอดีครึ้มๆไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่า
จ้ะ ค่ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะเซียนจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะค่ะของ เซียน ปากช่องให้ฟังอีกรอบหนึ่ง จ้ะอันนี้ชุดบนเด้อค่ะชุดบนวิ่งไปที่7กับ8จ้า หลัก10เพิ่นให้มา4 6 8ปักหลัก10จ้ะ4 6 8เพิ่นจับให้จังสี่เลยค่ะ4 7 6 7 8 7เน้นคือ8 7ค่ะ3ตัว4 4 7 4 6 7และ4 8 7เด้อค่ะ สำหรับเลขล่างฟันไปที่4994เม็ดเดียวแต่ว่าเพิ่นกันให้2992 2992นี่มักน้ำเพิ่นอยู่เด้จ้ะ เลขงาม เอาเม็ดเดียว4994จ้ะตัวกันคือ9229แต่ว่าชุดเต็มที่ปล่อยต่องวดให้เบิ่งชุดเต็มให้พร้อม เดี๋ยวสาบนาจะทวนให้ฟังแล้วสิประกอบให้เบิ่งกับเลขมีที่มาพร้อมนะคะฟังไปเรื่อยๆให้จบค่ะอันนี้ปล่อยตั้งแต่ต่องวด เพิ่นจะวิ่งก็ยังคงเดิม7กับ8หลักร้อยก็เพิ่นสิเน้นไปที่4เนาะ10หน่วยก็จะประมาณนี้หลัก10มี2มี4มี6มี7หลักหน่วยมี2มี4มี6มี7มี8แต่ว่าเพิ่นจับชุดเต็มมี4 6 4 7 4 8 7 6 7 7 7 8 8 6 8 7 8 8 4 8 7และ3 8 7ก็ยังคงเดิมพี่น้องเบิ่ง เพิ่นตัดให้ก็ยังคงเดิมเลยจ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นตัดให้น้อยลงก็คือเหลืออยู่4 7 6 7แล้วก็8 7เนี่ยค่ะเบิ่งเด้อคล้ายๆกันเพิ่นคัดออกมาแล้วแต่ดับเนาะค่ะ10หน่วยบน0กับ1ดับ10หน่วยบนไปที่0กับ1ค่ะอันนี้ตัดให้น้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขมีที่มาบาทที่นี่ เลขมีที่มาเพิ่นกะ ปล่อยมา เป็นคลิปที่2แต่ว่าสาบนาจะทวนให้ฟังเลขมีที่มา เนาะค่ะวิ่งบนล่าง4กับ6เด้อจ้ะมันไปชนที่94นี่74 76ชนกันเด้ค่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังชนกันกับเลขมีที่มา เอาประกอบให้เบิ่งเลย จ้ะ ประมาณนี้พี่น้องคะ สำหรับตัวเลขเซียนปากช่องสงสัยหยังเนาะค่ะอยากสอบถาม 41 46 19 จ้ะ ประมาณนี้ ก็บ่หนีกันไกลพี่น้อง 94 49 74 47 ชนกัน 76 67 ก็ชนกัน คือเลขตัวเดียวกันแหละล่ะพี่น้อง แต่อันนี้เป็นเลขมีที่มาที่เพิ่นนำมาฝากพี่ตอนน้อง แต่อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นเด้อค่ะ เอา มักจัดขัดผ่าน เลขมีที่มานี่ บอกเลยว่าเดินดีเกือบทุกงวด ถ้าแม่นผู้ใดมีทุนก็ลองซื้อต่อยไว้เบิ่ง หรือผู้ใดมีทุนแล่นก็ลองแล่นเอาเบิ่งค่ะ บนล่างคือ 4 กับ 6 เด้อค่ะ เอาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง